สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวิชยดาวงศ์สุวรรณ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดสมุหประดิษฐ์วันครู 2501 ชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิมการชิมดิต เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดสมุหประดิษฐ์วันครู 2501 ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับวิธีประหยัดน้ำและการอนุรักษ์น้ำกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะเนย แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะชวนเพื่อนๆไปชมแม่น้ำป่าสักที่อยู่ข้างๆโรงเรียนเรากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ โรงเรียนวัดสมุหประดิษฐ์วันครู 2501 ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลสวนดอกไม้ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี โดยมีนางสาวอธิกาปัญญาสารเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีคุณครูจำนวน 11 คน และนักเรียนจำนวน 165 คนค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดสมุหประดิษฐาราม
แพท แม่น้ำป่าสักข้างโรงเรียนเราสวยมากเลย ว่าแต่พวกเราก็ใช้น้ำกันอยู่ทุกวัน แต่ทำไมถึงน้ำไม่หมดจากโลกของเราล่ะ
เพราะว่าโลกของพวกเรามีการหมุนเวียนของวัฏจักรน้ำยังไงล่ะ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง วัฏจักรของน้ำหมายถึง การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของน้ำ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยเริ่มจากแหล่งน้ำต่างๆ เช่น ทะเล แม่น้ำ ลำคลอง และจากกิจกรรมต่างๆ ที่ใช้ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ โดยตัวการที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำมาจาก 1. ความร้อนจากดวงอาทิตย์ 2. กระแสลม 3. มนุษย์และสัตว์ 4. พืช
อ๋อ วัฏจักรของน้ำเป็นอย่างนี้นี่เอง โลกของเราแม้จะมีน้ำอยู่จำนวนมากและมีวัฏจักรของน้ำซึ่งเป็นกระบวนการจากธรรมชาติช่วยให้เรามีน้ำใช้อยู่เสมอ แต่เราใช้ประโยชน์จากน้ำจืดไว้ดื่มและใช้เพียงร้อยละ 0.08 เท่านั้นเอง เพราะโลกประกอบไปด้วยน้ำ 3 ใน 4 ส่วน และจากปริมาณน้ำทั้งหมดนั้นเป็นน้ำเค็มมากถึงร้อยละ 97.5 เป็นน้ำจืดเพียงร้อยละ 2.5 เท่านั้น โดยที่เหลือเป็นธาตุน้ำแข็งอยู่ขั้วโลกเหนือ
น้ำเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตของสัตว์และพืชหลากหลายชนิด นอกจากนั้นน้ำยังมีประโยชน์ในด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม มีประโยชน์สำหรับครัวเรือนในการดื่มกิน ใช้ประกอบอาหาร หรือใช้ในการชำระร่างกายและสิ่งสกปรกต่างๆ และน้ำยังทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แก่สิ่งมีชีวิต คุณสมบัติของน้ำที่เป็นประโยชน์สำหรับมนุษย์และสิ่งมีชีวิตมากที่สุดก็คือ น้ำบริสุทธิ์ น้ำสะอาด ปราศจากเชื้อโรคและสารเจือปน สาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำ 1. เกิดจากน้ำทิ้งและสิ่งปฏิกูลจากชุมชน 2. น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม 3. น้ำเสียที่เกิดจากธรรมชาติ 4. เกิดจากพื้นที่ทำการเกษตร
ผลกระทบที่เกิดจากมลพิษทางน้ำมีผลกระทบมากๆเลยนะคะ ทั้งกระทบต่อวงจรชีวิตของสัตว์น้ำ เช่น น้ำเสียที่เกิดจากสารพิษ อาจทำให้ปลาและสิ่งมีชีวิตตายทันที ส่วนน้ำเสียที่เกิดจากออกซิเจนในน้ำลดต่ำลง อาจทำลายพืชและสัตว์น้ำเล็กๆ ที่เป็นอาหารปลา ทำให้ความอุดมสมบูรณ์หรือแหล่งอาหารของสัตว์น้ำลดลง เป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรค และผลกระทบต่อการเพาะปลูก เพราะน้ำเสียที่มีความเป็นกรดและด่าง ไม่เหมาะสำหรับทำการเกษตรอีก เรามีวิธีการป้องกันปัญหามลพิษทางน้ำไหมแพท
1. ปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนในการเรียนรู้และเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์น้ำ 2. สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาคุณภาพของแหล่งน้ำ 3. รณรงค์ให้หน่วยงาน องค์กรต่างๆ มีการบำบัดและขจัดสารพิษก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ 4. รณรงค์ให้ช่วยกันลดปริมาณการใช้น้ำ และลดปริมาณขยะในครัวเรือน 5. ช่วยกันป้องกันน้ำเน่าเสีย ไม่ทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลหรือสารพิษลงในแหล่งน้ำ
ปัญหาน้ำเน่าเสียหรือการเกิดมลพิษทางน้ำส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ดังนั้นการถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆ เยาวชน รวมทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองประชาชนทั่วไป ให้ตระหนักถึงผลเสีย รับรู้การป้องกันปัญหาน้ำเน่าเสียอย่างถูกต้อง จึงเป็นการแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำอย่างถูกวิธี และได้ผลยั่งยืนที่สุดค่ะ
แล้วพวกเราจะช่วยกันอนุรักษ์น้ำในชีวิตประจำวันยังไงแพท
ทำได้หลายวิธีเลย เช่น เวลาที่เราแปรงฟันก็ใช้น้ำแค่หนึ่งแก้ว ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ และเวลาเราอาบน้ำให้ใช้ฝักบัวเพียง 5 นาที และเวลาเราช่วยผู้ปกครองทำงานบ้าน เช่น ถูบ้าน เราก็นำน้ำซักผ้าที่ใช้แล้วมาใส่ถังน้ำแล้วมาถูบ้านอีกที หรือนำมารดน้ำต้นไม้ด้วยฝักบัวรดน้ำก็ได้ และให้ผู้ปกครองของพวกเราตรวจสอบก๊อกน้ำและท่อน้ำที่บ้านอย่างสม่ำเสมอค่ะ
โอเค ต่อจากนี้พวกเราต้องช่วยกันอนุรักษ์และประหยัดทรัพยากรน้ำกันนะคะ
ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปพบกับช่วงสมุหประดิษฐ์แลบกันค่ะ
วันนี้เรามีตัวอย่างการช่วยรักษาน้ำให้สะอาดมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ นั่นก็คือเครื่องกรองน้ำจากวัสดุธรรมชาติ
อุปกรณ์ที่เราใช้มีดังนี้ค่ะ สำลี
ถังน้ำขนาด 20 ลิตร ใยสังเคราะห์หรือสก๊อตไบรท์
กรวดใหญ่ กรวดเล็ก ถ่าน
ทรายหยาบ ทรายละเอียด
ขั้นตอนที่ 1 เราใส่สำลีลงไปก่อน แล้วตามด้วยใยสังเคราะห์หรือสก๊อตไบรท์
ขั้นตอนที่ 2 ใส่กรวดใหญ่ลงไป
ขั้นตอนที่ 3 ใส่กรวดเล็ก ประโยชน์ของกรวดใหญ่และกรวดเล็ก เพื่อกรองสิ่งสกปรกได้ระดับหนึ่ง เช่น ใบไม้ กิ่งไม้ เป็นต้น
ขั้นตอนที่ 4 ใส่ถ่าน
ขั้นตอนที่ 5 ใส่ทรายหยาบ
ขั้นตอนที่ 6 ใส่ทรายละเอียด เพื่อกรองสิ่งแปลกปลอมขนาดเล็ก
เพื่อนๆอย่าลืมเกลี่ยให้วัสดุจากธรรมชาติของเราเท่าๆกันทุกชั้นนะคะ และลำดับสุดท้ายใส่ใยสังเคราะห์ลงไปนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำคลองลงไปนะคะ
เพื่อนๆมาช่วยกันสังเกตนะว่า สีน้ำที่ได้รับการกรองจากวัสดุธรรมชาติใสขึ้นหรือไม่ น้ำใสขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้าบ้านของเพื่อนๆมีปัญหาน้ำขุ่น เราสามารถนำวิธีนี้ไปแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ค่ะ
น้ำที่ได้จากการทดลองในวันนี้นะคะ เราสามารถนำไปใช้ล้างมือหรือสิ่งของต่างๆได้ แต่ยังไม่สามารถนำไปดื่ม เพราะว่ายังไม่ผ่านการกรองที่ถูกวิธีที่จะนำไปใช้ดื่มค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การทดลองวันนี้สนุกกันไหมเอ่ย จากการทดลองวันนี้สรุปได้ว่า เครื่องกรองน้ำจากวัสดุธรรมชาติ สามารถบำบัดน้ำขุ่นเป็นน้ำใสได้ ช่วยให้เราใช้น้ำได้อย่างคุ้มค่าและประหยัด
เพื่อนๆสามารถนำวิธีประหยัดน้ำและอนุรักษ์น้ำในคลิปวิดีโอนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อที่โลกของพวกเราจะมีทรัพยากรน้ำและทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตข้างหน้านะคะ
และสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ